คุณสัตย์คุณคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณหาดบ้านหานบนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับในสักครู่นะครับผมจะไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านดั้งเดิมที่นี่ครับเขากำลังหาหอยกลมกัน แต่วิธีการหาหอยชนิดนี้นะครับชาวบ้านเขาจะใช้หอยสองตัวมาถูกันให้เกิดเสียงเพื่อจะเรียกหอยที่เราจะหาอยู่ในน้ำซึ่งวิธีจะเป็นยังไงผมก็ยังค่อนข้างยังแปลกใจและไม่เคยเห็นเดี๋ยวต้องตามผมไปดูครับคุณผู้ชมครับ
ในช่วงน้ำลงทุกๆเช้าบริเวณหน้าอ่าวบ้านหานในตำบลเมล็ด เราจะพบชาวบ้านเขาเดินหาหอยกลมกับหอยแครงกันครับ อย่างเช่นเช้าวันนี้ป้าทาป้าหวนและพี่การพาผมลงน้ำเดินหาเก็บหอยซึ่งวิธีหาหอยที่นี่แปลกไม่เหมือนใครแน่นอนครับ เสียงเปลือกหอยขูดกระทบกันแบบนี้ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าเป็นวิธีการใช้เสียงเรียกหอยที่อยู่ในน้ำให้อ้าปากเมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ๆก็จะพบรูเล็กๆแบบนี้ครับ อย่างเช่นรูนี้คือรอยปากหอยแครงหรือหอยครางชาวบ้านเขาจะใช้นิ้วขุดขึ้นมาง่ายๆครับส่วนสองรูเล็กๆแบบนี้คือรูหอยกลมนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตการวิธีการหาหอยของชาวบ้านบนเกาะสมุยครับซึ่ง ที่เห็นอยู่นี่นะครับวันนี้เราจะหาหอยกลมหอยคลางหอยแครงซึ่งวิธีการหาของชาวบ้านที่นี่ครับ เขาต้องเดินในเขาต้องเดินในช่วงที่น้ำเรียบๆช่วงน้ำเรียบๆที่น้ำเนี่ยประมาณขนาดนี้เห็นแค่ประมาณตะตุ่ม เสร็จแล้วเขาจะมีวิธีอย่างนี้ครับเขาจะเดินหาไปเนี่ยเขาจะใช้หอยสองตัว ถูกัน เอา เอาเปลือกมันถูกันให้เกิดเสียงพอชาวบ้านเราเดินไปถ้าเกิดเดินน้ำแรงหน่อยนะฮะน้ำมันกระเพื่อมเนี่ยหอยมันจะปิดปาก ปิดปากเสร็จแต่วิธีการที่ชาวบ้านเขาเขาทำเนี่ยเขาจะทำเสียงเนี่ยเพื่อให้หอยมันเปิดปาก แต่แต่ต่อมาเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับเวลาต่อมาก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยพอเวลาเดินไปหรือหาไปสักพักน้ำมันจะกระเพื่อมมีลม เขาจะมีเทคนิคครับเมื่อสักครู่นี้ที่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยที่เขาโยนขวดพลาสติกไปนั่นก็คือเขาเอาน้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชครับ ใส่ไว้ในนั้นแล้วปลายปากขวดเนี่ยเขาจะเจาะรูใช้ตะปูหรือใช้อะไรก็ได้เจาะให้เป็นรูเล็กๆพอเวลาเราเดินเงี้ยมองไปข้างหน้าเนี่ยน้ำมันกระเพื่อมเราจะมองไม่เห็นหอยเขาก็จะโยนครับพอโยนไปเสร็จปึ้งพอมันตก น้ำมันที่อยู่ที่เราเจาะรูไว้มันจะกระจายออกแล้วมันจะทำให้น้ำละแวกนั้นเนี่ยแถบๆนั้นละแวกนั้นเนี่ยไม่กระเพื่อมอันนี้เป็นเทคนิคเป็นภูมิปัญญาที่ชาวบ้านเขาบอกว่า เขาทำกันมาเป็นร้อยปีนะครับพิธีแบบนี้
เราลงมา
อ่าครับ
เราก็ก้มหาถ้าน้ำมันน้ำมันกระเพื่อมหรืออะไรเนี่ยเราใช้น้ำมัน
อืม
โยนลงไปแล้วก็มาน้ำมันหายกระเพื่อมอย่างหายกระเพื่อมเราก็ก้มหาอย่างเนี้ยก้มหาปุ๊บ
อืม
ก็จะเห็นหอยมันอ้า ใช่
ไอ้วิธีแบบนี้นี่มัน มันเป็นทั้งทุกหอยเลยไหมทั้งคางทั้งแคงทั้งหอยกลมเนี่ยป้า
เป็นเป็นเหมือนกันหมดเลย
อืม
ค่ะ
แสดงว่าวิธีการหาหอยคางหอยแครงที่นี่เขาหากันแบบนี้
ใช่ค่ะ
มันจะอยู่ตามโขดหินแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะป้า
มาทั่วไปค่ะ
ทั่วไป
ค่ะ
หาได้ทั้งปีไหมหาแบบนี้ได้ทั้งปีไหม
แล้วแต่น้ำมันจะหลง
อืม
ถ้าน้ำไม่หลงก็ห้ามไม่ได้แบบขืนมันเยอะอย่าง
อ๋อ
ต้องขืนแห้งแบบนี้
โอ้เป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
ส่วนไอ้น้ำมันที่เราโยนนั่นคือ
คือทำให้คลื่นสงบค่ะอย่าให้มันมันกับ
อ๋อ
มันเป็นคลื่น
อ๋อไม่ถึงว่าเวลาช่วงเราเดินเนี่ยมันมีลมมาคลื่นมันก็จะมีอย่างมันก็จะมีคลื่น
ใช่ เราเรามองไม่เห็นไง
ทำให้เรามองไม่เห็นใช่ไหมอ๋อป้าก็เลยโยนไอ้นี่ไป
จ้ะจ้ะ โยนให้มันมันหนิงไง
อ่า
คลื่นมันหนิง
เอาแล้วไอ้น้ำมันในน้ำมันจะออกมามันจะทำให้น้ำแถวนั้นนิ่งอืม
ค่ะ ค่ะค่ะ
อาหารพื้นบ้านคนเกาะสมุย วันนี้ป้าล่าจะแกงกะทิใส่ใบชะพู และแกงส้มใส่สับปะรดครับ เริ่มจากให้เอามีดผ่าตัวหอยสดๆออกมา ล้างและไหลน้ำให้สะอาด เอากะทิไปตั้งไฟครับ จากนั้นให้ใส่เครื่องพริกแกงกะทิลงไป ใส่เคยปลาลงไป คนให้เข้ากัน รอจนเดือดให้ใส่ตัวหอยลงไป เมื่อตัวหอยสุกให้ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายก่อนจะใส่ใบชะพูปิดท้ายครับ ส่วนแกงส้มใส่สับปะรดให้เอามะขามเปียกละลายน้ำก่อนเอาแต่น้ำมะขามเปียกไปตั้งไฟครับใส่เครื่องพริกแกงส้มลงไปใส่เคยปลาลงไป รอสักพักให้ใส่สับปะรดลงไป จากนั้นก็ให้ใส่ตัวหอยลงไปครับ เมื่อตัวหอยสุกให้ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยเท่านั้นครับ ส่วนต้มใบโหระพาให้ล้างหอยกลมให้สะอาดตั้งน้ำทุบตะไคร้ใส่ลงไปใส่เกลือลงไปเล็กน้อยใส่ตัวหอยกลมลงไปเมื่อตัวหอยกลมสุกให้ใส่ใบโหระพาเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ
ไอ้แกงใบชะพูนี่มันต้องเริ่มทำยังไงแม่เล่าเริ่มตั้งแต่แรกมันยังไง
ก็ แกงใบชะพลูเหรอ
อ่าอ่า
ก็เอามาผ่าแล้วก็ล้างแล้วก็ วางให้สะเด็ดน้ำแล้วก็
อ่า
ตั้งน้ำกะทิกับผสมเครื่องแกง พริกแกงอ่ะ
อ่าครับ
แล้วก็ใส่กะปิ แล้วก็เอาขึ้นตั้งไฟ แล้วก็เดือดแล้วก็ใส่หอย ก็รอให้หอยเดือดหน่อยหนึ่งอย่าให้น้ำกะทิแตกมัน
งั้นหน่อย
ก็เอาหอยมาผ่าแล้วก็ ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เหมือนกันนั่นแหละก็ตั้งน้ำต้มมะขามให้มันเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงก็ใส่กะปิ
อ่าอ่า อ่าไอ้เคยปลา
แล้วก็ เคยเคยปลากะปิปลาแล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
ไอ้เคยปลา อ๋อน้ำตาลนิดนึง
เออต้องต้องชิมรสให้มันกลมกล่อม
อ่าอ่าและสุดท้ายเมื่อกี้ผมเห็นต้มอ่ะต้มหอยหอยกลมเราเนี่ยมัน
ต้มหอยกลมกับตะไคร้แล้วก็ใส่ใบโหระพาเอาน้ำเปล่าๆนี่ตั้งไฟแล้วก็
ครับ
ทุบตะไคร้ใส่แล้วก็หอมแล้วก็
หอมแดง
หอมแดงแล้วก็กับกะปินิดนึง
เคยปลานิดนึง
ไม่ไม่กับกะปิกุ้ง
กะปิ เคยกุ้งเนี่ยนะครับกะปิอ่าแล้วไงฮะ
อ่า แล้วก็ใส่เกลือนิดหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่หอย
แค่นั้นเอง
แค่นั้น
วิธีการหาหอยแบบนี้ คนเกาะสมุยเขาสืบทอดมาจากบรรพบุรุษเป็นร้อยปีแล้วครับ ส่วนหอยคลางที่นี่คุณผู้ชมจะเห็นตัวใหญ่ๆ คนที่เกาะสมุยเขาเรียกกันว่าหอยแครงครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิต การกินอยู่ของคนบนเกาะสมุยอีกอย่างหนึ่งซึ่งวันนี้ เราเนี่ย ไปหาตอนแรกนะครับชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจะพาเราไปหาหอยกลม ตัวนี้คือตัวนี้ครับคล้ายๆหอยแครงขาวๆแบบนี้หอยกลม แต่พอไปหาจริงๆแล้วกลับไม่ค่อยจะมีฮะกลับเราเราดันไปได้เป็นหอยคลางกับหอยแครงเยอะกว่า ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาลองชิมอาหารพื้นบ้านของผมต้องมาที่นี่ครับบ้านนี้คือบ้านหานนะแม่เนาะบ้านหานตำบลเมล็ดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ